ฮัลโหล สมชายบิวตี้บล็อกเกอร์ สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้ป้อมได้รวบรวมคลิปที่ป้อมเริ่มลดน้ำหนักนะคะ เอามาแบ่งปันแล้วก็อาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้คนที่ลดน้ำหนักแล้วลดไม่ลงนะคะพี่น้อง ป้อมทำยังไงนะคะ ก็คือก่อนอื่นนะคะ ตั้งเป้าหมายชัดเจนก่อนเลยว่าฉันจะผอมและสุขภาพดีเนาะ เพราะว่าพอเราอายุมากขึ้นเราเห็น อ่า ผ่านเรื่องอะไรที่แบบอะไรมาเยอะๆนะคะ เราจะรู้ว่าสุขภาพสำคัญที่สุดเนาะ เราก็เริ่มมาดูแลตัวเองเนาะ เพื่อมีอายุที่ยืนยาวจะได้เห็นความสำเร็จของลูกหลานอยู่ไปอีกนานๆเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าคือแบบคนเรามันก็แบบพออายุเยอะขึ้นก็ผ่านอะไรมาเยอะก็รู้สึกว่าอะไรๆมันก็แน่นอนเนาะ ก็เลยหันมาดูแลสุขภาพนะคะ เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาที่อ้วนมากๆเนี่ยค่ะ ปวดแข้งปวดขาปวดเข่านะคะ รู้สึกว่าตัวเองแก่มากเลยนะคะ ก็หันมาดูแลตัวเองโดยการลดน้ำหนักนะคะ ออกกำลังกายวันละ สามสิบ นาทีนะคะ เดินบ้างวิ่งบ้าง แล้วก็ออกกำลังกายท่าบริหารต่างๆบ้างเฉพาะส่วนนะนะคะ ก็ใช้เวลามาประมาณเดือนกว่าแล้วนะคะ ก็ลงไปประมาณ สามสี่ โลนะคะ แต่ที่ได้ก็คือนอนหลับดีขึ้น แล้วก็อารมณ์ดีขึ้นเนาะค่ะเนาะ รู้สึกว่าเราได้ทำอะไรที่มีประโยชน์กับตัวเองในในทุกๆวันนะนะคะ คือเป็นแม่บ้านเนาะ วันๆก็แทบจะไม่ได้ทำอะไรเลย ก็คือนอกจากงานบ้านแล้วก็นู่นนี่นั่นนะคะ แล้วก็ทำคลิป YouTube อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีเวลาว่างค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ พอว่างเยอะๆแล้วก็จะแบบฟุ้งซ่านบ้างอะไรบ้างเงี้ยค่ะ พอมาออกกำลังกายแล้วโอ้ดีนะคะ รู้สึกว่าชีวิตดู ดูมีความสุขกับตัวเองมากขึ้นเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก็เลยอยากจะมาแบ่งปันนะคะ อยากให้หลายๆคนที่แบบอยู่บ้านไม่รู้จะทำอะไรนะคะ ลุกขึ้นมาขยับเขยื้อนร่างกายนะคะ วันละ ห้า นาที สิบ นาที สิบห้า นาที ไปเรื่อยๆนะคะ เราจะบันทึกการเปลี่ยนแปลงของตัวเองไว้ดูนะคะ ว่าฉันจะต้องเอาชนะตัวเองให้ได้ ก็คือท้าทายตัวเองเนาะ ว่าฉันจะผอมสุขภาพดีเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ ก็ป้อมจะลงคลิปประมาณ สอง วัน หนึ่ง ครั้งนะคะ คลิปออกกำลังกายอะไรของป้อมเนี่ยค่ะ แต่ถ้ามีโอกาสได้ไปถ่ายคลิปข้างนอกป้อมก็จะลงให้ดูนะคะ ก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะ เพื่อนๆหรือ เอฟ ซี ทุกท่านที่มาดูนะคะ ก็อยากให้ทุกคนดูแลตัวเองนะคะ ในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้ก็อย่าคิดมากนะคะ เนาะ ออกกำลังกายให้กำลังใจตัวเองเนาะ กินน้ำเยอะๆนะคะ ลดแป้ง ลดน้ำตาล ข้าวก็ยังกินครบสามมื้อนะคะ ก็ถามว่าเห็นผล มากไหมก็ยังไม่มากอะไรนะคะ ก็แค่ทำทำไป แต่ก็อยากจะมาเล่าสู่กันฟังเนาะ ลดแป้ง ลดน้ำตาล ลดไขมันค่ะ แล้วก็กินพวกโปรตีนเพิ่มขึ้นเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก็ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปของป้อมค่ะ เนาะ ทำสิ่งเล็กๆน้อยๆทุกวันนะคะ มันคือเหมือนมีวินัยอ่ะ มันเหมือนทำให้เราแบบ เออ ฉันทำเรื่องเล็กๆแบบเนี้ยได้แล้ว อะไรเงี้ย ตื่นเช้าขึ้นเพื่อออกกำลังกาย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนาะ ค่ะ ก็ขอบคุณค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ป้อมก็มีหมาน้อยด็อบบี้นะคะ เป็นเพื่อนทุกวันมานั่งให้กำลังใจเนาะ ให้กำลังใจแบบ <laughs> นอนดูทุกวันค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ค่ะ ป้อมก็เชื่อว่าถ้าเราตั้งใจจะทำอะไรแล้วก็ต้องสำเร็จในสักวันหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ไม่ว่าจะเร็วหรือช้ายังไงก็ต้องสำเร็จเนาะ ค่ะ ก็ทำสิ่งเล็กๆให้สำเร็จทุกวันแล้วก็เริ่มทำเรื่องที่ใหญ่ขึ้นเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ฝากเป็นกำลังใจป้อมด้วยนะคะ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่อยากลดน้ำหนักนะคะ ค่ะ ก็ เอ่อ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ฝากไปชมป้อมได้ใน ไอ จี สมชาย Beauty Blogger หรือ TikTok สมชาย Beauty Blogger ก็ได้นะคะ ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ทุกๆคนดูแลสุขภาพกันค่ะพี่น้อง ค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะ แล้วก็อย่าลืมมีความสุขกับตัวเองในทุกๆวันนะคะ มีความสุขเล็กๆน้อยๆนะคะ ทำตัวเองให้มีพลังนะคะ อย่าไปคิดอย่าไปเครียดอะไรมากมายค่ะพี่น้อง ชีวิตก็ต้องสู้ต่อไปเนาะค่ะเนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะคะ สู้ๆค่ะ